กราบสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอัน เอฟ ซี ทางฝั่งลาวเองหรือสิเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยและก็หรือสิเป็นอัน เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศก็ขอกราบสบายดีเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวกอคนเก่าคนเดิมมื้อนี้อันสาวกอสิอันมา พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง สาวกออันสิเฮ็ดกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดกินแลงเด้อมื้อนี้สิอัน สิออมกบเนาะพ่อแม่พี่น้องอันพ่อของสาวกออันไปยามงูแล้วก็เด้อไหลกบมาตัวหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวกอก็เลยแบบ อันสิเผากบแล้วก็ออมกบนี่ สาวกอสิให้เบิ่งโตกบเด้อพ่อแม่พี่น้อง โตบักใหญ่มาเด้นี่ โตบักใหญ่ สาวกอก็สิอันสิเผาก่อนแล้วก็จั่งสิได้เผาเอามันจั่งอันนี้เนาะ ก็สิเผา ได้บ่พอผักขาด
ได้
ผักขาดอย่างเดียวนะ
ไปพักอีหยังอีกเลย
ยอดบักอื้อหั่นเด้
ฮะ
ยอดบักอื้อหั่นเด้
เราบ่รู้ใส่
เที่ยงทุ่มบ่มีบ่
แล้วบอกบวบ
เออยอดบักบัว
มึงเดี๋ยวเราบอกเอออี
นี่สาวกอก็อันกำลังเผากบอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอา ปะกังเนี่ยเอาใบเนี่ยปะกังนี่อ้อมสกันฮะ บ่ต้องตัดมัน มันเป็นตัวรั้ว
ได้กบตัวบักใหญ่ก็เลยสิมาออมกิน อันกินข้าวแลงนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องอันมื้อนี้สาวกอสิออมกบสู่กินเด้อพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมื้อนี้ถ้ากินข้าวแลงนำสาวกอเด้อออมกบสิออมกบใส่อัน มักบวบแล้วก็ผักขาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็กำลังเผาโอ้โอ้โอ้
ปะกระเดิดฮะมันทั้งใบเอาไปทอดไปแกง
บ้าสิบ่มีอันอิหยังกินแลงแล้วได้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ดีแต่ว่าอันอีพ่อเลาไปยามงูก็ไล่กบมาตัวหนึ่งก็สิออมกินแลงเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากอันที่อันสาวกอเผากบแล้วก็อันมาข้างหม้อท่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง ข้างหม้ออันสิออมกบ อันมื้อนี้ก็มาสบายดีอันพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็หมู่เพื่อนทุกๆคนอันสาวกอก็มาสบายดีอันยามแลงๆเด้อมื้อนี้ ยามแบบสิเฮ็ดกินอันเฮ็ดกินแลงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิอันเอาข้าวเบื่ออันเอาข้าวเบื่อใส่หม้อก่อน โอ๊ยๆ ข้าวเบื่อก็เป็นข้าวเบื่อจี้แล้วก็ตำมันจั่งขุ่นๆมันจั่งแซ่บเนาะพ่อแม่พี่น้อง แบบ ก็สิใส่อันข้าวเบื่อแล้วก็ตำบักพริกใส่แล้วก็สิใส่อันปลาแดกเนาะบัดนี้ ใส่ปลาแดกให้มันนัวๆ ใส่อันประมาณจองปลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สาวกอใส่ นี่ก็สิเป็นอันกบที่อันสาวกอเผาบางอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องก็อัน โตบักใหญ่เพราะว่ามันเป็นโตบักใหญ่ก็ได้ได้เติบแล้วก็สิออมใส่อันใส่ปลากระเลิดแล้วก็ใส่อัน ใส่ปลากั้งปลากั้งน้อยนำเนาะพ่อแม่พี่น้องปลากั้งน้อยนำอีพ่อเราไปยามมาเบิ่งแลงคือกันได้ กับกบนำ ใส่เกลือก่อน ใส่เกลือ ถ้าให้อันหม้อโพดจั่งสิอันเอากบใส่เนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ตอนนี้เช้าก็อันก็สิไปพานอันหมักบวบก่อนบัดนี้พานหมักบวบใบแล้วก็เล็ดผักใบเนาะ แล้วก็จั่งทายหม้อโพดแล้วก็จั่งสิเอากบใส่ สาวก็ก็อันสิมาพานหมักบวบไปก่อนพ่อแม่พี่น้อง อันพานหมักบวบใบอัน ใส่กบเปื่อยแล้วก็จั่งสิเอาใส่ หมักบวบข้างตัวเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอ่ออีแม่เราปลูกเอง กำลังอันเป็นหน่วยเดียวนี่แหละก็เลยอันติดมาอันอ้อมใส่ กับกบสับ อันนี้ก็สิเป็นอันหมากน้อยๆมันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิผ่าจังสิเราได้หมากน้อยๆก็ได้ใส่ได้เบิดเด้อบ่ จะเห็นได้หน่อย นี่เด้ ผ่าจังซี่ สองสามหน่วยหมากบวบเป็นมันเป็นบ่ทันหลายจ้ะ ผ่า แต่นี่ก็มีผักขาดเฮานำพ่อแม่พี่น้องอีพอเราเก็บผักเก็บผักขาดมาบ่ได้ได้ก็สิใส่เบิดผักหลายๆมันจั่งแซ่บออมกบ ออมใส่ผักขาดใส่ผักอันนี้เฮานี่แหละใส่บักบวบเฮานี่แหละ มันก็จั่งสิแซ่บ
โอ้ยมัน
ออมกบกินข้าวแลงพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ อันนี้ก็สิเอาอันเอาผักขาดใส่เด้อเนาะพี่น้องเอาผักขาดใส่หม้อแล้วบัดนี้
น้องอ้อนสิไปใช้มือหนึ่งขึ้นหนึ่ง
เอาผักขาดใส่หม้อแล้วก็จะทาซุกแล้วก็ปรุงไปกินบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
คอยนี่ว่ามันบ่แห้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์โล
ถ้ากินข้าวแล้วถ้ากินข้าวแลงนำกันเด้อออมกบแซ่บๆออมกบใส่บักบวบแล้วก็ผักขาดเนาะถ้ากินข้าวแลงนำสาวกอเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เอฟ
ครบปอกปอกซื่อๆแต่มันบ่แห้ง เรื่องครบปอกมันปอกเบิด
ซี นำ เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องอันออมกบใส่บักบวบ
สบายมีดก็มี
<laughs> ใส่บักบวบ แล้วก็ผักคาด
ที่วัดสิว่าเลย
เดี๋ยวโอ้ซีมึงก่อน
มีดเพิ่นว่าหนานี่ โต
อืมแซ่บแซ่บพี่น้อง กะสิตักไปกินเด้อแล้วแบบ
อืมกินเลยเฮ็ดไปนะ
ออมปลาออมกบใส่บักบวบแล้วก็ใส่ผักคาดใส่ปลาอันนั้นกั้งน้ำพี่น้อง
ลงไป
ไปเด้อไปเด้อไปกินข้าวแลงนำสาวกอเด้อบัดนี้เด้อ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อบ่สุขทุกคนเด้อ
มาเด้อพี่น้องอันพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เอฟ
ออมกบ
ซี อันทุกๆคนเด้อแล้วก็หมู่เพื่อนทุกๆคนมา มากินข้าวแลงนำสาวกอเด้อกำลังสิอันลงมือกำลังออมกบแล้วพ่อแม่พี่น้อง
กินข้าวกับส
ห้องพุ่ง
สองคน ผู้หนึงก็ยังตำบักหุ่ง ผู้หนึงกับไปใส่เบ็ดกบ
น้องชายบ่อยู่สั่ง ไปนอนหน้าโคก
นอนใส่เบ็ดกบมาหน้าโค
มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องแซ่บแซ่บออมกบ
มีแต่ สามคน
ออมกบใส่หมักบัวพร้อมแล้วก็อัน ใส่ผักคาดแล้วก็ใส่อันผักขะแยงอ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ฮ้อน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  อื
แนวแซ่บ
ม ของโปรดมันไกลโปรดจอดมาอีกแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยฮ้อนได้
เขาก็หอมบ่พอ
เขาก็ฮ้อนแกงก็ฮ้อน ตำบักหุ่งกับเพชร
กินข้าวแดงอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้ บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ยยามนี้อันอยู่แต่ไร่แต่นาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
นะ อยู่แต่ให้แต่นะ
ปฏิเบิ่งกระปูก็บ่ออกซ้ำบางอย่างนี่
แตกนะ อืม
สาวกอก็ได้พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านกินข้าวแลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ออมกบใส่หมากบวบแล้วก็ใส่ผักคาดแล้วก็ใส่ผักอันขะแยงอ่อนเนาะก็ อันเดี๋ยวกินเดี๋ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ ก็สิบ่มีหยังหลายเด้อบัดนี้สาวกอก็ อันขออันขอบมุขอบใจพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่น่ารักทุกคนที่อันให้การติดตามรับชมคลิปที่สาวกอเฮ็ดตั้งแต่คลิปแรกพู้นแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสาวกอก็ขอขอบใจหลายๆเด้อแล้วก็ ก่อนจะจากกันไปคลิปนี้อันสาวกอก็ขอฝากช่องนำอัน เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือจะเป็น เอฟ ซี ใหม่อันที่กำลังติดตามอันเฮาอยู่ตอนนี้เนาะเฮาก็ขอขอบมุกขอบใจแต่ก็อย่าลืมเด้ออย่าลืมอันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเฮาเข้ามาหลายๆเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาสิได้มีแบบกำลังใจเฮ็ดคลิปในเฮ็ดคลิปต่อต่อไปให้มันแบบดีๆขึ้นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คลิปนี้ก็สิอันจบเพียงส่ำนี้มาคลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้เนาะมาพบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ